นะครับฟิมปงเนี่ยต้องเล่นแทนตำแหน่งของโมซาร่า แล้ววันนี้นะลิเวอร์พูลจะลงสนามนะเปิดเจอกับบาสลีย์เนี่ย คือตอนนี้ลิเวอร์พูลนะครับจะให้โอกาสคาวินแรมซี่ ลงในเกมคาราบาวครับ และเชื่อว่าถ้าไม่จำเป็น ลิเวอร์พูลคงจะไม่ขยับในเดือนมกราคมนี้ ลิเวอร์พูลนะครับจำเป็นนะครับที่ถ้าสมมติว่าเกิดคาวินแรมซี่บาดเจ็บอีก โซบอสไลอาจจะไปเล่นตำแหน่งแบ็คขวา และนี่คือสิ่งที่แฟนลิเวอร์พูลไม่อยากเห็นนะเขาอยากเห็นโซบอสไลเนี่ยขึ้นไปยิงประตูมากกว่านั่นก็หมายความว่านะครับสิ่งที่อยู่ในข่าวนี้ก็คือ คอนเนอร์แบรดลีย์เนี่ยปิดเทอมนะครับไปผ่าตัดและหลังจากนี้นะการเซ็นสัญญากับแบ็คขวาคนใหม่ของลิเวอร์พูลมันจะยังไม่เกิดขึ้น นั่นก็หมายความว่าโอกาสที่โซบอสไลจะลงเล่นในตำแหน่งแบ็คขวายังมีอยู่เหมือนเดิมนี่คือเรื่องที่ไม่น่าเกิดขึ้นเลยเสีย